สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ผม มา ทำการ เกี่ยวกับ ผสมเกสรอโกนิมาซึ่งคราวที่แล้วนั้น มันค้างไปนะครับเพราะว่าทำไม่ครบนะฮะ วันนี้ก็จะมา ทำให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย เราไม่เห็นการตัดตัวนี้การตัดเกสร นะ เราจะมีสองอย่างนะฮะก็คือนำเกสรของอะไร ตัวผู้นะฮะ ซึ่งวันนี้เราได้มาจาก ที่สวนอื่นเพราะว่าที่สวนเรามีไม่ครบนะฮะ เราก็ต้องไปหามาไม่ได้เพิ่งได้มาเนี่ยฮะ หลังจากเราที่รอเวลามานานเพราะว่า คือไม่มีครบเราก็เลยไม่ทำ เทปออกไปนะไม่ทำวิดีโอออกไปนะจะเห็นว่าวันนี้เราได้ นะเราได้ ฝุ่นของ เสือพานสามสีอินโดนีเซีย นะจากบ้าจากสวนของ คุณเอ็มนะที่เชียงใหม่นี่เองนะสามปะตอง แล้วอันนี้ก็คือ ต้นแม่นะฮะซึ่งมันหอมแล้วนะเราบอกแล้วว่าต้นแม่เราถ้าขอให้หอม มันก็สามารถที่ผสมได้ติดเห็นว่าเนี่ยเราผสมแล้วมันติดแล้วนะฮะเนี่ย นะ3-4 ดอกเลยติดแล้ว นะ นี่เราก็ผสมใหม่แต่อันนี้เราผสมกับ พวกของอะไร ลิ้นกระทิงด่างไว้นะฮะ นี่เราก็ตัดเห็นไหมเราตัดนี่ เห็นนะครับ เห็นไหมฮะ นะ เดี๋ยวลงหน่อย นะ ตัดนะฮะตัดเนี่ย ให้เบาหน่อยมามือผมอาจจะหนักไปก็ได้ อย่าลืมนะสำคัญว่าการผสมเกสรเนี่ย ของอโกนิมาเนี่ย มันต้องผสมตอนเช้าแล้วต้องกลิ่นหอมแต่บางคนก็ผสมบ่ายได้คือขอกลิ่นมันหอมแล้วผสมฮะ แล้วมันมีเวลาแค่วันเดียวนั่นเองนะ วันแล้วถ้าให้ดีจริงแล้วก็ ต้องเป็นช่วงเช้าก่อนประมาณก่อน5 โมงนะครับ ก่อน5 โมงเห็นไหมเราได้แล้วนะฮะ เห็นไหมเราได้แล้วนะครับเนี่ยเห็นมันมีน้ำเยิ้มๆอยู่เห็นไหมนะ น้ำเยิ้มๆอยู่เนี่ยนะฮะ แล้วก็เอาผูกกันนะฮะถ้าไม่ผูกกันอาจจะใช้ดอกมันเลยก็ได้นะ ถ้ามันมีฝุ่นอยู่ นะถ้าดอกมันมีฝุ่นอยู่นะครับเนี่ย เราก็สามารถแตะไปได้นะฮะเนี่ยแตะไป นะครับ แต่ดอกนี่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าแตะไปแล้ว นะ แล้วก็เอา ฝุ่นที่เรามีอยู่ที่นี่นะครับ อันนี้จะมองไม่เห็นก็ได้เอามาใส่ มาอะไร เอาทา ผูกกันนะฮะ จะมีขาวๆอยู่นะครับติดอยู่ นะ จะมีขาวๆติดอยู่นะครับ นะแล้วก็ใส่ไปที่นะครับ เห็นไหมใส่ไป แตะไป ที่นี่นะครับแตะเบาๆนะฮะ ถ้าไม่พอเราก็ แตะอีก เอาอีกนะฮะหามาอีกหาฝุ่นมาอีกนะไม่พอ คือของ ที่อินโดนีเซียเนี่ยเป็นของไม้ป่าโดยตรงเลยครับเพราะฉะนั้นมันจะแรงแต่ผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าเพื่อนมันบอกว่า อาจจะไม่สู้ กำลังอาจจะสู้มงกุฎทองไม่ได้เพราะเขาเคยผสมมาแล้วก็มงกุฎทองเนี่ย มันอะไร แรง ผสมมายังไงก็ได้อย่างนั้น ยังได้เป็นมงกุฎทองอยู่ แต่ก็ต้องลองครับ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เคยผสม มันเป็นไม้ป่าอินโดนีเซีย เพื่อให้มั่นใจนะใส่เยอะๆเลยนะครับ นะใส่เยอะๆเลยเพื่อมั่นใจ นะ เรียบร้อยนะครับนะ พอใส่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เก็บไว้ได้ พวกนี้อยู่ได้ประมาณ7 วันนะครับอย่าลืม ใส่ตู้เย็นไว้ อยู่ได้ประมาณ7 วัน นี่ ให้7 วันแล้วเราก็เอาป้ายชื่อเนี่ยสิ ผมเขียนไว้นะเนี่ยก็คือ ขันหมาก หุ่นเสือพานสามสีแล้วก็มงกุฎทองนะครับด่าง นี่นะครับ ใส่ไปครอบไปเนี่ยฮะแขวนไว้ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ต่อไปนะครับเราก็เอาอะไร พลาสติกหุ้มไว้เพื่อ ไม่ให้มีปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องอะไร ความร้อน ไม่ใช่ ไม่ให้เกี่ยวเรื่องว่า เวลาถูกน้ำขึ้นมานะมันก็จะไม่อะไร ฝุ่นที่มีติดอยู่ที่ นี่ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ มันก็ยังอยู่ได้ นะครอบไป นะครอบไว้นี้ พอพื้นนี้ปั๊บเนี่ย พอครอบเสร็จแล้วเนี่ยฮะ พื้นนี้เนี่ยไอตัวเนี้ยจะมีฝุ่นนะครับตัวเนี้ยจะมีฝุ่น แล้วก็เอาฝุ่นเก็บไว้ นะได้7 วัน นะเข้าตู้เย็นไว้ ตัด นะ แล้วฝุ่นเก็บไว้ใช้ต่อได้7 วัน นะ อันนี้ก็คือ วิธีการผสมเกสรของอโกลิมาซึ่งทุกวันนี้ก็ทำอย่างนี้ตลอดนะครับ นะ แต่อย่าลืมนะว่าขอเตือนนะว่าถ้าจะทำการผสมเกสรเนี่ย จะต้องดู ให้มันพร้อมแล้วก็ดูเวลาด้วยนะฮะช่วงนี้ติดแต่มากที่ทำไว้แล้วเนี่ย ชี้ดูอีกครั้งนี้ก็ติดนะครับ นะก็จบคลิป เกี่ยวเรื่องการผสมเกสรที่ ของอโกลนีมาที่ถูกต้องนะครับนะ ถ้ามีอะไรก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อ เวลามีคลิปต่อไปผมก็จะได้อะไร จะได้แจ้งเตือนแล้วก็มีความปรึกษาอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ นะขอบคุณมากครับ